เรามาภาวนาอยู่กับลมหายใจเข้าออกเพื่อจะให้ใจของเรามีที่อยู่ ที่มั่นคง ลมก็มีอยู่ตลอดเวลามันเข้าตลอดเวลาออกตลอดเวลา ปัญหาอยู่ที่ว่าใจของเราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเวลามันออกไปเที่ยววิ่งเต้นอยู่ข้างนอก เราก็ต้องให้เขาอยู่ วิธีที่จะให้เขาอยู่ก็หาอะไรที่ดีๆให้เขาที่เขาชอบ เราแต่งลมหายใจเป็นที่สบายของเรา มันก็มีความรู้สึกที่สบายในปัจจุบันใจของเราก็จะยอม เข้ามาน้อมเข้ามายินดีที่จะอยู่ ถ้ามันอยู่แล้วเราจะได้มีโอกาสที่จะเกิดปัญญาขึ้นมาได้ ปัจจัยที่ไม่สงบมันจะมีปัญญามันก็เบลอๆไปหมดเลยมันไม่ชัด เพราะหนึ่งใจของเราไม่สงบสองมันไม่ได้ ถามคำถามที่ถูกต้อง ที่ว่าไม่สงบนั้นเพราะอะไรก็เหมือนกับว่าเราจะดูต้นไม้ เราวิ่งผ่านต้นไม้ใครจะถามทีหลังว่าต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง อาศัยที่เราวิ่งมันมองอะไรไม่เห็นชัด อาจจะเห็นนู่นนิดเห็นนิดหน่อยนั้น แต่ถ้าหากว่าเรายืนอยู่กับที่มองสักพักใหญ่เราจะได้รู้อ๋อมีเก่งก้างแบบนั้นแบบนี้มีใบแบบนั้นแบบนี้มีนกมีกามีเชื้อโรคอะไรต่างๆเราจะได้รู้หมด เพราะเราอยู่นิ่ง แต่นิ่งอย่างเดียวยังไม่พอก็ต้องรู้จักถามคำถามที่ถูกต้อง เราจึงจะมีปัญญาขึ้นมา อย่างเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าปัญญาเริ่มต้นด้วยคำถาม เราไปถาม สมณพราหมณ์ว่า อะไรที่เราทำลงไปแล้วจะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนานอะไรที่เราทำลงไปแล้วมันจะเป็นไปเพื่อความทุกข์กาลนาน คำถามนี้มีปัญญาคือหนึ่งเรารู้จักเลือกคนที่ถาม สองเรารู้จักถามถูกที่ เราเห็นว่าความสุขความทุกข์ของเราไม่ได้เลื่อนลอยมาตามลม มันมาจากการกระทำของเรา นี่เราจึงจะได้แก้ไขที่ถูกจุดก็การกระทำของเราเอง อีกอย่างนั้นก็มันมีปัญญาตรงที่ว่ามันจะเอาแบบกาลนานไม่ได้เอาแบบสั้นๆความสุขแบบสั้นๆมีทั่วโลกไปหมดเลย ส่วนกาลนานนั้นบางครั้งมันก็ต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบทำแต่ว่าพอทำลงไปแล้ว มันได้ความสุขเราทำสิ่งที่ยากแต่มันได้ความสุขเราต้องรู้จักฝืนใจรู้จักสอนจิตใจของเราให้เขายินดี ที่จะเสียสละความสุขส่วนน้อยเพื่อจะเอาความสุขส่วนใหญ่ อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้มีปัญญาเห็นความสุขส่วนใหญ่ที่ได้จากการเสียสละความสุขส่วนน้อย ก็จะยินดีเสียสละความสุขส่วนน้อยเพื่อจะความสุขส่วนใหญ่ เคยมีคนมาแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนไปว่าไม่น่าจะมีความหมายแบบนี้เพราะ ไอ้หลักอันนี้มันพื้น มากจริงๆใครๆก็รู้ทำไมต้องมีพระพุทธเจ้ามาตรัส พระพุทธเจ้ามาตรัสเพราะมันพื้นจริงๆแต่ว่าเรามองข้ามไปจริงๆส่วนใหญ่เราจะเอา ความสุขเร็วๆสดๆร้อนๆไอ้ความสุขที่ต้องใช้เวลา ที่จะต้องอบที่จะต้องทำอะไร บางทีไม่เอาเลยพอเห็นความสุขที่ได้อยู่เฉพาะหน้าเราคว้าเลย ไม่ได้คิดถึงความสุขส่วนใหญ่ มันนึกถึงระยะยาว เพราะฉะนั้นต้องรู้จักสอนจิตใจของเราให้ดูระยะยาวเอาความสุขระยะยาวและความทุกข์ระยะยาวไม่เอาเลย ถึงแม้ว่าได้ความสุขนิดๆหน่อยๆเป็นเครื่องล่อต้องรู้จักฝืนใจ ไม่เอา เพราะที่เราภาวนาก็จะช่วยเราตรงนี้แหละ เราแต่งลมเป็นที่สบายของเราใจของเราพอจะมีกำลังที่จะฝืน ความรู้สึกที่อยากจะได้อันนั้นอยากจะพูดอันนี้อยากจะอะไรอะไรต่างๆ การอบรมจิตใจของเราให้มีปัญญาขึ้นมาท่านเรียกว่าเป็นบารมีชนิดหนึ่งบารมีแปลว่าความดีที่จะช่วยข้ามฟาก ข้ามฟากอะไรของความฟากความทุกข์ ความฟากข้ามฟากถึงความสุขอยู่ฟากนู่น ตอนนี้เราอยู่ในฟากนี้มีความทุกข์ ข้ามแม่น้ำมันก็มีอันตรายแต่ว่าพอถึงฝั่งแล้ว เราจะมีความสุข ด้วยความดีที่เราสะสมที่เราสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นพยายามสร้างบารมีของเรา ถ้าได้บารมีเสร็จแล้ว ข้อธรรมะอื่นๆมันก็เข้าใจดีมันจะเป็นการช่วยเหลือในการปฏิบัติของเรามันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นสิ่งที่น่าเอาใจใส่